สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะน้อมพามาต่องานพี่น้อง มาต่องานที่สองเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกัน กินข้าว กินข้าวกับไข่เจียวข้าวยำพริกผงพี่น้อง พริกผงใส่ลงไป ยำแบบนี้เลย แล้วก็น้ำปลา อากาศมื้อนี้หนาวค่ะ หนาวตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อเช้านี้อากาศติดลบอยู่ แต่ว่าถนน ยังบ่ทันเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้บรรยากาศก็อยู่ที่ 4 องศา 5 องศา แต่ว่ามีแดด อีนางขับรถมาต่องานเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์นี้ได้เฮ็ดงานร้านอาหารติดต่อกัน 4 มื้อเลยพี่น้อง หาเงินก่อน <laughs> กินข้าว ข้าวไข่เจียว ถ้ามีบักนาวบีบเนาะ ถ้ามีบักนาวบีบนี่ จะเลิศมากเลย พริกผงกับน้ำปลา สองอย่างก็แซ่บแล้ว ข้าวไข่เจียว หิวข้าว ถามว่าเฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำบ่มีมื้อหยุดนั่นเอง ร่างกายไหวได้จั่งใด อีนางมีตัวซอย กินน้ำมันตับปลา กินน้ำมันตับปลาซุมื้อ จะกินก่อนนอนก็ได้ ตอนเช้าก็ได้ น้ำมันตับปลา วิตามินดี พี่น้องคะ อีนางซื้อจาก เป็นของนอร์เวย์นี่แหละ จะมีขายทั่วไป ร้านขายยาหรือว่าบูติก แต่ว่าของอีนางยี่ห้อที่อีนางกินนะ บ่มีขายตามท้องตลาด จะต้องสั่งเอาในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น อีนางก็สั่งเดือนละขวด อีนางโทรหาหมอแล้วพี่น้อง อาการที่นางเป็นผื่นๆเนี่ย เป็นผื่นเนี่ย ยังบ่ทันเซาอยู่ มันยุบแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันคืออาการมันกำเริบ มันก็สิเป็นผื่นขึ้นมาอีก และนี่มันก็ยุบแล้ว แต่ว่ายุบบ่เบิด มันก็ยังมีร่องรอยอยู่ อีนางให้พ่อใหญ่โทรหาหมอเมื่อเช้านี่ เพราะว่าหมอคลินิก หมอประจำตัวอีนางอยู่ที่คลินิกเปิด 9 โมงเนาะ อีนางให้พ่อใหญ่โทร ฮู้บ่ว่าได้คิวมื้อใด อีก 2 อาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 6 อีนางให้พ่อใหญ่โทรวันที่ 6 อีนางไปได้คิววันที่ 21 โอ้ยเนาะ เป็นไข้เป็นหยังก็เลยสิช็อกตายก่อนพี่น้อง จนกว่าสิได้หาหมอ อีก 2 อาทิตย์ไปหาหมอ ถามว่า ก็แค่เป็นภูมิแพ้ จำเป็นต้องไปหาหมออยู่บ่ คือถ้ามันแพ้อากาศธรรมดา เหมือนอย่างที่นางเป็นมาตลอดเนี่ย มันก็บ่จำเป็นต้องไปหาหมอนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันแพ้อาหาร แล้วก็บ่แน่ใจว่ามันแพ้อาหารอีหยัง พี่น้องคะ บางคนนี่แพ้อาหารแล้วบ่รู้ตัวนี่ กินเข้าไปนี่ช็อกตายเลยเด้อ คันหาหมอบ่ทัน เพราะฉะนั้นน่ะ ไปหาหมอ ให้หมอไปเจาะเลือดตรวจหาดีกว่าว่าเฮาแพ้อิหยังกันแน่ จั่งซี้นะพี่น้องคะ นึกออกบ่ ดีกว่ามากินยาแก้แพ้ตลอดทุกอาทิตย์บ่ไหวเด้อพี่น้องค่ะ กินยาแก้แพ้แล้วก็บ่รู้ว่าถ้าเกิดว่ากินไปโดนๆ ตลอดหลายปีอะ มันมีผลข้างเคียงบ่ในวันข้างหน้าเนาะ นางบอกว่า ฉันจะเอาล่ามนำ ฉันต้องการรู้เรื่องเข้าใจทุกคำที่หมอบอกเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของฉันเองซี้นะ ฉันต้องการเอาล่ามนำ แค่นี้ก็แซ่บพี่น้อง <laughs> เงืด
กินข้าวเสร็จแล้วก็เฮ็ดงานต่อกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ลูกค้าเงียบเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมีลูกค้าค่ะวันจันทร์ เจ้าของร้านเพิ่นกลับไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าคันว่าบ่มีลูกค้า เช็ดร้านให้พี่แหน่เด้อว่าซั่นเด้พี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะว่าให้เช็ดตรงไหนจุดไหนอีนางก็ล่อมาทั้งร้านเลย <laughs> มันบ่ค่อยมีลูกค้าค่ะก็เลยเช็ดร้านไปพลางๆเนาะค่ะเนาะเพื่อความสะอาดของร้านอาหารเราเนาะค่ะเนาะก็จะมีน้ำยาบ่แห้งค่ะพี่น้อง น้ำยาขัด ตามฝ้าตามผนังในนี่ค่ะพี่น้องค่ะอีนางสิใส่เป็นสกอตไบรท์สีขาวค่ะสกอตไบรท์สีขาวสำหรับขัดล้างโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะมันจะขัดคราบดำๆออกได้ดีมากเลยค่ะ นี่ขัดไปพี่น้องค่ะขัดไปขัดไปเช็ดไปลูกค้าก็บ่มีพี่น้องค่ะก็ดูแลทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะเช็ดให้เบิดค่ะตามคงตามขอบตามอิหยังคันอยู่สูงหน่อยเราก็เอาโต๊ะมาปีนค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ร้านบ่ใหญ่ก็ทำความสะอาดบ่ยากดอกค่ะขัดตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยพี่น้องเอ้ยอีนางก็ได้ขัด หลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าข้างบนฝาผนังแบบนี้นี่บ่ได้ขัดเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็จะเป็นในตู้มากกว่า มีเวลาบ่มีลูกค้าก็ขัดไปพี่น้องค่ะ เก็บนั่นเก็บนี่ออกเนาะค่ะเนาะกับงานมันก็บ่ได้เหนื่อยอิหยังมากมายดอกค่ะร้านก็บ่ได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ร้านอาหารเป็นธรรมดาที่เราจะต้องดูแลทำความสะอาดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาขายอาหารให้ลูกค้ากินเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝรั่งนี่ เขากินยากพี่น้องเอ้ยเขาให้ความสำคัญต่อสิ่งที่เขาจะบริโภคเข้าร่างกายคันว่าเขาเห็นอันนั้นสกปรกอันนี้บ่ดีเขาแจ้งไปนี่เราโดนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีพนักงานมาตรวจสอบค่ะทำความสะอาดไว้ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ขัดเบิดทุกหม้องค่ะอยู่สูงส่ำใดก็ปีนพี่น้อง <laughs> ปีนขัดจนลืมว่าเจ้าของอ้วนเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้นางก็ขัดเทิง ข้างบนจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดรอบๆ หิ้งพ่อปู่จักหน่อยก่อนจะขึ้นอีนางก็ยกมือไหว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยกมือไหว้แล้วบอกสาธุพ่อปู่ขออนุญาต ปีนขึ้นทำความสะอาดเด้อค่ะเชื่อบ่ว่าพี่น้องคะบ่เชื่อบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้ออีนางขัด ตรงบริเวณข้างบนหิ้ง ของพ่อปู่เสร็จแป๊บเดียวค่ะลูกค้าโทรมา ลูกค้าโทรมาแล้วก็ย่างมาสั่งแล้วก็เป็นช่วงที่ลูกค้าเข้า 6-7 คนพร้อมกันทีเดียวพี่น้อง สั่งคนแรกเฮ็ดของอีกคนแรกบ่ทันแล้วโทรมาสั่งโทรมาสั่งวางสายได้แป๊บหนึ่งโทรเข้ามาโทรเข้ามาโอ๊ยอีนางละเฮ็ดเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ๊ยอีหลีเดะพี่น้องคะอยู่ตั้งบักโดน2ชั่วโมงกว่าบ่มีลูกค้าพี่น้อง พอขัดตรงซิงค์พ่อปู่แล้วเท่านั้นล่ะลูกค้าโทรมาใหญ่เลยบัดทีนี้โอ๊ยอีนางก็ ม่วน <laughs> บัดทีนี้ <laughs> หมุนเลยบัดทีนี้ทั้งย่างมาสั่งทั้งโทรมาค่ะแต่ก็เฮ็ดทันอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็รู้พยายามเบิ่งจังหวะเอาเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสั่ง เมนูคือกัน2เมนูนี่เราก็สามารถที่จะเฮ็ดพร้อมกันกระทะเดียวได้เลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องแบบว่าเฮ็ดกระทะหนึ่งแล้วเปลี่ยนอีกกระทะหนึ่งพี่น้องเพราะว่ามันเมนูเดียวกันค่ะมันเมนูคือกันน่ะนะ อันนี้อีนางกำลังหมุนอยู่พี่น้อง <laughs> แล้วก็เป็นช่วงที่ลูกค้ามาแป๊บเดียวอีหลีเดะพี่น้องค่ะมาช่วงนี้แค่แป๊บเดียวค่ะแล้วก็เงียบยิงยาวยันปิดร้านเลยอีนางก็งงคือกัน <laughs> แต่แป๊บเดียวนี่ก็ได้อยู่เด้อ 2,000 3,000 พี่น้องเอ้ย ผัดเป็นมือระวิงเลยค่ะสาเหตุที่อีนางบ่ค่อยใส่ถุงมือเวลาเฮ็ดอาหารก็เพราะว่ามันมื่นพี่น้อง มันมื่นเนาะค่ะเนาะ บางทีอีนางบ่ได้ใส่ถุงมือนี่ แต่อีนางก็ล้างมือทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะมาเฮ็ดก่อนที่จะมาหยิบจับอิหยังลงกระทะลงหม้อลงกระทะให้ลูกค้าล้างมือก่อนค่ะนี่ถ้าเกิดว่าเราใส่ถุงมือจั่งซี้น่ะพี่น้องคะแล้วเวลาเราเฮ็ดอิหยังเร็วๆน่ะ มันมื่นค่ะมันหลุดมือ พี่น้องเข้าใจบ่ ถุงมือมันมื่นแหมเวลาใส่ถุงมือน่ะ เสร็จกระทะหนึ่งยกออกเอาอีกกระทะหนึ่งใส่พี่น้องเอ้ยม่วนคือหยังนี่ตั่ว <laughs> นี่ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่อีนางมาเฮ็ดงานอีนางเนี่ยแล่นร้านอาหารนี่4มื้อติดแล้วค่ะพี่น้องคะ เก็บเงินไปเรื่อยๆจะสิ้นปีแล้วค่ะ <laughs> เก็บเงินซื้อของขวัญ กระทะหนึ่งแล้วก็ยกอีกกระทะหนึ่งโอ๊ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานร้านอาหารนี่มันม่วนอีหลีเดะ
Hi คนไทย takeaway vær så god.
Hei, jeg skulle hatt fire stykk nummer 4.
Fire, nummer 4.
Ja. En nummer 13.
En nummer 13.
Med svin.
Med svin.
Og en nummer 14 med kylling.
En nummer 14 med kylling. Det var alt.
Ja.
Ja, 20 minutter.
Takk for det.
Ja, ha det. Hei, คนไทย takeaway vær så god.
Ja, hei, hei. Jeg skal bestille 14 vårruller, jeg.
14 vårruller.
Ja.
Ja, det var alt.
Ja, det er alt.
Ja, 20 minutter.
20 minutter, ja.
Ja, ha det.